ดู Food Truck ซี พี Fresh Mart ค่ะเขาถือว่าเป็นรถที่แบบเจ๋งมาก ๆ เลย อุ่นอาหารร้อน ๆ ส่งตรงสู่ชุมชนนะคะ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณอุ๋ยปนัดดาค่ะค่ะ
การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้น แต่ว่าความมีน้ำใจของสังคมไทยก็มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็รวมถึง CPF ค่ะ ที่ได้จัดรถฟู้ดทรัค ซี พี Fresh Mart ออกมาให้บริการเป็นครั้งแรกนะคะ กับโครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนค่ะ เพื่ออุ่นอาหารพร้อมรับประทานเคลื่อนที่ไปยังชุมชนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมั่นใจว่าได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร CPF ได้เปิดเผยว่า โครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชน เกิดจากความร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในชุมชนแออัด จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า โดยนำอาหารปลอดภัยของบริษัทมาแบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆ โดยบริษัทได้นำรถฟู้ดทรัค ซี พี Fresh Mart ออกมาใช้เป็นครั้งแรก ณ เขตบางกอกน้อย เพื่ออำนวยความสะดวกในการอุ่นร้อนอาหาร และแจกให้กับพี่น้องประชาชน ให้ได้รับประทานอาหารได้ทันที จะแจกอาหารอุ่นร้อนพร้อมรับประทานให้กับประชาชนในเขตบางกอกน้อย บางพลัด พื้นที่กรุงเทพ ทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดีและวันเสาร์ค่ะ สำหรับรถฟู้ดทรัคคันนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก และช่วยรักษาคุณภาพและรสชาติความอร่อยของอาหาร ที่นำมาแจกให้กับพี่น้องคนไทยในชุมชนต่างๆ ซึ่งสามารถอุ่นอาหารได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องต่อครั้ง เพื่อให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาหารที่ CPF นำมาเสิร์ฟก็เป็นอาหารแช่แข็งที่ผลิตตรงจากโรงงาน มี หก เมนู ซึ่งจำเป็นต้องควบคุมอุณหภูมิระหว่างการขนส่ง และนำมาอุ่นร้อนให้กับพี่น้อง ได้รับประทานอย่างปลอดภัย และคงคุณภาพรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการค่ะ การส่งมอบอาหารให้กับประชาชนในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะ ตามหลักแนวคิด Good Corporate Citizen นั่นก็คือบริษัทที่ร่วมสร้างแล้วก็ดูแลสังคม ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับประเทศนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel โดยพิมพ์คำว่า ที เอ็น เอ็น Thailand อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้อุ๋ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ